ดูดิทุกคน อื้อหือ เราจะกัดแล้วนะ อืม วันนี้เราจะมากิน เค เอฟ ซี นะทุกคนก็จะมีไก่สี่ชิ้นแล้วก็วิงแซบสองนักเก็ตสาม มันบด โคสลอนะคะแล้วก็นี่ ภูมิใจนำเสนอมาก เห็นปะ นี่อันนี้คือ cheese dip นะคะทุกคนอยากกินกับชีสอะคือ เค เอฟ ซี เขาเคยมีแบบไก่กับชีสใช่ไหมทุกคนแต่ว่ามันหมดเขตไปแล้วอะเราก็เลยต้องไปซื้อชีสแบบนี้มา ชีสอันเนี้ยยี่ห้อเนี้ยคือเห็นคนรีวิว ใน Twitter นะทุกคนแล้วเราก็ว่ามันมันก็น่ากินดีอะ โอ้โหดูดิ เป็นกระป๋องอย่างเงี้ย อุ้ย อือหือ อืม ดีอ่ะ ขอชิมได้ไหม อืม ดีมากดีมาก อืมเดี๋ยวเราแบ่งใส่ถ้วยก่อนนะ เพราะเราไม่แน่ใจว่าเราจะกินหมดไหม <laughs> ดูดิ โอ้โห ชีส ใครชอบกินชีสก็ติดตามช่องเราก็ไม่ผิดหวังนะ ไม่ใช่ได้กินนะได้ดู แต่มันค่อนข้างที่จะข้นหน่อยนะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ทุกคนหิวแล้ว คือเราตื่นมาเราก็ไม่ได้กินอะไรอ่ะ อืม นี่ก็ ถ้าใครเบื่อคลิป เค เอฟ ซี ก็ขอโทษด้วยนะ ก็คือเราชอบกินน่ะ จริงๆนะ คือแบบ ชอบกินจริงๆอ่ะ เราจะเอาชีส <laughs> มาวาง อ่ะ อื้อหือ ดูดิ ดูดิ ทุกคน เอานะ <coughs> อื้อหือ อื้อหือ จิ้มเลยนะ อุ้ย อุ้ย เลอะหมดละ นี่ ดีมาก นี่ ดีมาก เดี๋ยวลองเป็นวิงแซบบ้างดีกว่า นี่ อืม นี่ ชีสมันมีความหอมแล้วก็เข้มข้นมากอะ แล้วยิ่งกินกับวิงแซบอะมันแบบ เผ็ดๆอะเนาะ เข้ากันเข้ากันอะทุกคน กระป๋องละร้อยกว่าบาทนะทุกคน ซื้อมากินก็กินได้หลายมื้อนะ ไม่ใช่แบบทีเดียวหมดอะ เพราะมันได้เยอะมาก นี่ <coughs> มากินสะโพกบ้างดีกว่า เอาซอสราดลงไป ทาลงไปที่หนังนี่แหละทุกคน ฟินสุดๆ ทุกคนดู เราจะกัดแล้วนะ อืม ดูดิ อืม หนังหล่น นี่ทุกคนหนังเป็นชิ้นเลย อืม อืม เราลืมไปว่าเรามีซอสนี่ ซอสเผ็ดนี่ก็อร่อย รู้สึกอิ่มแล้วอะ ทำไมกินได้แป๊บเดียว เขากินเยอะอยู่นะ อืม หรือว่าพอไม่ได้กินอะไรอะก็เลยกินได้น้อย อิ่มแล้วอะทุกคน ไก่เหลือสักสองชิ้นเนี่ย เก็บไปกินตอนเย็นก็ได้ พอแล้ว อิ่มมากทุกคน ก็วันนี้ไปละ บ๊ายบาย อาจจะเป็นคลิปงงๆนะ อืม ไปละ จริงๆ บาย